ครับกิจกรรม power up มาพี่ว่านกดแบบ
อะไรพี่
5 คลิก
ห้าคลิกพอ
10 ตัวเท่านั้นนะครับถึงจะมีคนบอกว่าพี่ลองแบบ20 เหรียญไหมอะไรเงี้ยดีกว่าแต่ผมว่าเหมือนกันมันเฉลี่ยยังไงมันต้องเฉลี่ยผมเชื่ออย่างนั้นอันนี้จะเยอะ12ไอ้เหี้ยน้อย ผมให้โอกาสอีกทีหนึ่งผมเชื่อว่ามันเฉลี่ยจริงๆ14อะไรวะเฉลี่ยแล้วนะ13กูไม่ใช่แล้ว อ่ะผมกดตรงนี้10 ครั้งอ่ะมา1อัน ยอมแล้วจ้าเฮ้ยผมมี55 ตัวเองอ่ะน้อยกว่าคุณเป็น10เลยอ่ะแต่ไม่แน่ มันอาจจะโชคดีเรื่อง power up ก็ได้จะดูซิครับว่าได้สักเท่าไหร่โป้ง2ไหมต้อง2แล้วนี่ช้าๆอย่างนี้ต้อง2อยู่แล้วคอมช็อกนี่2ใบคอมช็อกตกใจ ได้2อันได้ยังไง เรียบร้อยคอมช็อกอีกแล้วครับเพราะว่าโตมันแพงไงกว่ากูจะได้มา ฮึบโป้ง ไอ้ เชี่ย โจทย์ของวันนี้ก็คือหาตัวพลังเยอะๆมาตีบวกเพราะเรามี R9 แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอะไร107บวก5ไอ้107บวก6ก็คือ113นี้ โป้ง ไฟมาอยู่แล้วไฟมาอยู่แล้ว อูปามีกาโน่ โอ้โห นี่คือหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนนะครับที่พลังลด จากการลง UCL นะครับเขามีแต่พลังจะขึ้นกัน เจริญมากๆ
มา
อันนี้112ขอไฟลุกๆไปเลยไฟลุกๆ ไฟลุกๆ เค
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
CDM ไม่ใช่อ่ะตอนแรกนึกว่ากูลิตแต่ไม่ ไรกาดโอเค 114น่าขายว่ะราคานี้อ้าวป๊อกบา
อืม
กาก้าเฮ้ยไม่น่าขายทุกตัวเลยว่ะ
เฮ้ยของดีหมดเลยอะ
ไปครับปึ้ง โบนุชี
โบนุชชี่อะ
ได้ต่ำสุดที่ได้เลยอ่ะเศร้าว่ะโหแล้วการ์ดดูน้อยมากนะวันนี้ ปีเยอะๆ แต่ขอ8เยอะๆได้ไหมครับเปิดแบบไวๆก่อนหนึ่งที
อืมอืม
BTB ครับฝรั่งเศสครับ เซนเตอร์ครับ ฝรั่งเศสเซนเตอร์วารานป่ะวารานป่ะ ไอ้สักทีเป๊ะ
อืมก็ได้นะพี่ก็โอเคนะ
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
มันชี้ทุกอย่างไปถึงวารานแล้วเมื่อกี้วาราน วารานดิ มาดริดปีมาดริดก็ได้เฮ้ย BTB ครับมาอีกครั้งอังกฤษ ปีกซ้ายอังกฤษปีกซ้ายซาก้าป่ะ ไอ้ซาก้าไม่ได้นี่หว่าสเตอร์ลิงโอ้
แยกแค่
โอ้ เรียก200,000
พลัง120
อันนี้เกินเบอร์มากครับ
อันนี้ ดีรอบนี้ตอนนี้ใกล้คำว่าคุ้มแล้วด้วยความที่ มันเป็นเกมนะครับกาชาผมว่าอันหน้าน่าจะ แฟร์ๆหน่อยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ยว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราเจอกันเนี้ย
เฮ้ย 21ไปขวา ใครวะ
อ๋อ
คนเดิมป่ะตะกี้ เด็ดเวท
เชียร์โต
โอ้โห
ถกแขนเสื้อแม่งได้วะ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
ตอนนี้ไฟลุกเกือบทุกใบนะพี่หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย แปดมาอีกแปดมาอีกถ้าจะแปดต่อเรื่องไปเลยไปอีก มาอีก
โอ้ถ้ามัน99บวก6ถึง8นี่ก็ถือว่า
เฮ้ย
อืม
EPS อาซาเปล่าไม่ใช่
เชี่ย อ๋อ
อันเดอร์เวเลป่ะ แฟนทองเก้นแฟนมาเล่น อะไรเงี้ย
เดาไปแล้ว
เนี่ยแน่นอนประมาณ 17,000 17,000 14,000 114มันจะไม่แพงมากเลยนี้เฮ้ยมัน8หมดเลยว่ะมัน8หมดเลยว่ะ มาขนาดนี้แล้วเอามาอีกไปเรื่อยๆเลย ขอมาดริดมาดริด LN LN มาดริดมาดริด LN เอ้ย SPL อังกฤษแบ็คขวา ฟันบิดเหรอใครวะ ด็อก
เป็น
ใครอะ
มึงใครเนี่ย
แต่มัน8หมดเลยเว้ย บวก8ทุกใบครับไม่แย่เลย ผมยอมเกลือใบนี้นะแล้วเดี๋ยวไปเอาเพลงใบ BTB ผมกำลังจะจาม เฮ้ย แล้วก็กดฮะ
เฮ้ยได้สูตรใหม่ว่ะสูตรจาม
BTB ครับ อิตาลี กองหน้าอิตาลีกองหน้า
เฮ้ย
ใครวะมีหลายคนมาก
อินซากิ
บาโลเตลลี้
โอ
่
ย มันจะเอ้ยมันจะเอ้ยคงไม่ได้มีใครเอาไปใช้นะผมคงเอาไปเป็นอะไรแหละนะ
แล้วใช้ผมใช้ได้นะผมใช้ลงฟูมิลานได้
เฮ้ยคุณใช้เชฟเอนโก้ดีแล้ว อ่ะอันนี้มีคนบอกว่าเอาแค่อีเล็กเซนเข้ามาก็พอครับ ผมก็เล็งเห็นด้วยว่าเอาอีเล็กเซนมาก็ดีเพราะว่า อยากใช้แต่ถ้ามีนักเตะคนอื่นอีกสกิดได้นะครับ นี่เอาให้หมดเลยข้างบนเนี่ย ข้างบนอะตัว top อะขอให้หมดเลยฮัทเชยมาตะกี้ได้ป่ะ <laughs> ฮุบไปครับ ขอล้านล้านขอล้านล้านไปเลยเพื่อน มาขนาดนี้แล้ว Come on Come on นายทำได้โปรตุเกส
มาแล้ว
ฝรั่งเศส ปีกขวาโกมองเหรอ มีใครอะ เดมเบเล่ครับ
เดมเบเล่
7K
เอาจริงตรงๆก็คือแม่งก็ไม่ดีอ่ะ คือไม่ดีอ่ะ นี่สเตอร์ลิงครับที่ทำให้เรารอดตายนะครับ ได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวานะครับกลางรับหน้าเป้ากองหลังคิมเบมเป้กาก้า ขอบคุณสเตอร์ลิงมากนะครับถ้าไม่มีสเตอร์ลิงนี่คือดับอนาถ ดับเละๆเลยวันนี้ โป้ ก่อนหน้าเชลซีใครดีครับ เชฟเชนโก้ครับ แค่นี้ก็พอมั้งแค่นี้ก็พอมั้ง แหมพอตีแพงๆปุ๊บใจสั่นเลย
ได้พี่ นั่นไงไปเลยโปร ต้องทำอยู่แล้วพี่
แตกคือแตกว่ะไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วแตกคือแตกเนี่ยเฮ้ย
ผมว่าได้แหละไปลุ้นตอนบวก5อันนี้ติดอยู่แล้ว นั่น
เอ้ย
นี่แหละ
เอ้ย
นี่แหละนี่คือประเด็นแล้ว
ทำใจไม่ได้ว่ะตีแบบตี116แบบไม่ตีล่อไม่ตีอะไรเงี้ยทำไม่ได้เลย109ลาปิญญา109 107โอเคสวยงามครับ ถ้าติดต้องพัก <laughs> ต้องพักของจริงมา107เพื่อนๆแผงนะเนี่ย ถ้าติด9ได้จริงๆผมว่ากูก็คงแบบเทพเกินไปแล้วล่ะ ผมก็จะแหกสัก2ที มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ฟิว ก็ติดดิมันก็ติด ถ้าแตกพักนะครับ <laughs> ถ้าแตกพักก่อนนะฮะ ใจไม่ดีเลย ตีให้พังอีกตัวได้ไหมเอาสบายใจสบายใจ เข้าแล้วกดเลย เนี่ยเข้าแล้วกดเลย กดดันว่ะ
สู้ๆครับพี่แนท
ครับผม 50% ไปครับ
ติดอยู่แล้วพี่ นั่นไง
สวยงาม สวยงาม
เห็นไหมครับพี่แนททำได้
ไม่เสียเวลาที่ตีล่อจริง
บวก6 ไปเลยพี่บวก6ไปเลย
ฮะ
พี่ทำได้พี่บวก6ไปเลยติดชัวร์
พอเลยไม่ต้องคุณไม่ต้องบิวผมแล้ว อัพแต่บวก9นะครับ อะไรวะเนี่ย บวก9เป็นเรื่องธรรมชาติเว้ย